ยาณีจะมามอบให้ทุกคนค่ะนะสำหรับ หนึ่งพัน subscribe ค่ะนะ นี่ค่ะ ยาณีดอกบลูเบลค่ะ <laughs> แล้วก็คำขอบคุณนะคะ ค่ะทุกคนยานีก็กำลังพาเดินมาหลังบ้านยานีนะคะ ยานีก็จะพามาดู นี่ค่ะนะบลูเบลที่งอกหลังบ้านยานีค่ะนะนี่ค่ะ นี่ค่ะนะ ก็นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะนะดูค่ะ ดอกมันกำลังบานสวยเลยค่ะนะ นี่ค่ะ ก็จะมีหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านด้วยนะคะ ในส่วนหน้าบ้านแล้วก็ส่วนข้างข้างๆบ้านเนาะ ก็ยานีพาทุกคนมาดูค่ะนะก็เดี๋ยว ยานีจะพาไปดูในป่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้มาพบกับยานีนะคะในช่องยานี ยู เค ค่ะนะก็วันนี้ยานีจะมาขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับ หนึ่งพัน subscribe นะคะที่ทุกคน มา ให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้ยานีตลอดมานะคะ ยานีก็ขอบคุณสำหรับคนที่มา subscribe ช่องของยานีนะคะแล้วก็ ดูคลิปของยานีมาตลอดนะคะเป็นกำลังใจให้ยานีมาตลอดนะยานีมีความรู้สึกแบบดีใจแล้วก็ซึ้งใจมากเลยค่ะนะกับทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ยานีค่ะนะแล้วก็ยานีก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชอบดูคลิปของยานีนะคะแล้วก็มาคอมเมนต์ ส่งข้อความที่ดีๆให้ยานีตลอดมานะคะยานีก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะนะ ก็ ยานีจะ ตั้งใจ ทำคลิปดีๆออกมาอีกต่อๆไปนะคะสำหรับ ทุกๆคนนะคะเพื่อให้ทุกคนได้ดูกันค่ะนะว่าชีวิตของยานีที่อยู่ที่อังกฤษ ยานีทำอะไรชีวิตยานีเป็นยังไงบ้างนะคะก็ยานีหวังว่ายานีจะทำให้ทุกๆคนชอบนะคะแต่ถ้าเกิดว่ายานีทำผิดพลาดประการใดนะคะยานีก็ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็เอ่อ ยานีก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ยานีอีกต่อไปนะคะ ก็วันนี้ยานีเอ่อนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ นี่ก็เป็นเอ่อดอกบลูเบลนะคะเอ่อที่นี่เขาเรียกว่าดอกบลูเบลค่ะนะ ที่อังกฤษจะมีดอกบลูเบลบานเอ่อในช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือนเมษายนนะ ก็ในสวนยานีก็จะมี อยู่ในสวนหลังบ้านค่ะนะ แล้วก็จะมีเอ่อในสวนหน้าบ้านด้วย แล้วก็ข้างๆบ้านยานีค่ะนะ ก็จริงๆแล้วดอกไม้ชนิดนี้เขาจะงอกอยู่ในป่านะคะ แต่ว่าเอ่อ เอ่อเข้ามางอกอยู่ในสวนยานีค่ะนะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นป่านิดนึงค่ะนะ ก็สวยงามมากเลยค่ะนะ ยานีก็เลยพาทุกคนมาดูค่ะนะ เพื่อที่ว่าเอ่อขอบคุณทุกคนสำหรับเอ่อหนึ่งพัน subscribe นะคะ ก็ยานีจะตั้งใจตั้งหน้าทำคลิปต่อไปค่ะนะ ก็คลิปต่อไปยานีจะพาทุกคนไปดูดอกบลูเบลที่ในป่านะคะ ดูว่ามันจะบานสวยขนาดไหนค่ะนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มาดูในสวนของยานีกันก่อนค่ะนะ ก็ดูค่ะนะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะนะ ยานีก็เลยว่า เออพอดีเมื่อวานยานีเอ่อดูในช่องของตัวเองอะค่ะนะ ก็เห็นขึ้นมาเอ่อหนึ่งพันเคนะคะยานีก็เลย เออหนึ่งเคค่ะนะ เอ่อหนึ่งเค subscribe ยานีก็เลย โอ้ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่าจะมาถึงวันนี้เนาะ น้องแฟรงค์มากัดกินดอกไม้อีกแล้วค่ะ <laughs> ก็ ค่ะยานีไม่อยากเชื่อเลยค่ะนะ ก็ยานีเอ่อเริ่มทำ ช่อง YouTube มาตั้งแต่ เมื่อเดือนเดือนสิงหา เดือนสิงหาคมปลายปีที่แล้วนะคะ ยานีก็ ตัดสินใจเริ่มทำค่ะนะ จริงๆแล้วยานีอยากจะทำเอ่อช่อง YouTube ตั้งนานมากแล้วค่ะนะ เอ่อเป็นเป็นแบบว่าเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะนะ ตั้งแต่ยานีมาอยู่ที่นี่ค่ะ ยานีก็เริ่ม ตั้งแต่ยานีมาอยู่ที่นี่ยานีเอ่อมาอยู่ไม่ไหมยานีว่างงานนะคะนะยานีก็ดู YouTube ค่ะ ยานีก็สมัคร Google Account ตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนาะสิบสิบปีที่แล้ว แล้วก็ยานีเอ่อ เอ่อตั้งใจที่จะทำค่ะนะ แต่ตอนนั้นเอ่อ คือว่าเอ่อสามียานีเขาจะเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวมากค่ะนะ ตอนนี้เขาก็คือ เอ่อคล้ายๆว่าเขาก็ไม่ค่อยแบบว่าเขาจะเปิดเอ่อนิดหน่อยแหละนะคะ แต่เมื่อก่อนเขาแบบว่าเฮ้ย look look at mommy flower Frank no น้องแฟรงค์ทำพังหมดแล้วค่ะ No Frankie hey come to mommy ค่ะก็คือว่าช่วงเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยเปิดตอนนี้เขาก็โอเคแล้วค่ะนะ <laughs> เขาก็ให้ยานีถ่ายวิดีโอเขาด้วยเนาะเขาก็ชอบค่ะ ตอนนี้เขาก็สนับสนุนเนาะคือตอนแรกยานีคิดจะทำตั้งนานแล้วค่ะ แต่ยานีไม่ทำสักทีเนาะจนเมื่อปลายปีที่แล้วยานีก็พูดกับเขานะยานีว่าเออยานีอยากจะเปิดทำ YouTube ค่ะนะ เขาก็เลยบอกว่าอ้าวก็ทำสิ เออทำไมไม่ทำล่ะ ก็ยานีก็เลยบอกว่า อ๋อ ที่ฉันไม่ทำเพราะว่า เออฉันกลัวว่าแบบเธอจะไม่ชอบแบบ เออเขาชอบความเป็นส่วนตัวค่ะนะ เขาก็เลยไม่ไม่เลย จริง ๆ แล้วยานีเป็นแบบว่ากังวลไปเองอะค่ะนะ คิดว่าเขาไม่ชอบ แต่จริง ๆ แล้วพอคุยกับเขาเขาก็สนับสนุนค่ะนะ เขาสนับสนุนให้ยานีทำแล้วก็ เออเออก็เนี่ยค่ะนะ เราก็เลยเริ่มทำมายานีก็ ดูค่ะ พัง นี่ หักพังหมดเลยค่ะ เขาก็เลยเออ เอ่อก็เลยเริ่มทำนะคะยานีก็เลยเริ่มทำมาตั้งแต่เดือนสิงหาเนาะ ก็ ตอนนี้ก็นานแล้วค่ะนะ เออแต่ว่ายานีก็คือทำมาเรื่อยๆค่ะนะ No แฟรง ก็ยานีทำมาเรื่อยๆค่ะนะยานีก็เอ่อ ให้ทุกคนได้ดูอะค่ะนะว่าแต่ละวันเออยานีทำอะไรบ้าง จริงๆแล้วยานีอยากจะแบบว่า ให้ทุกคนได้ดูแบบว่าทุกๆวันทุกๆกิจกรรมที่ยานีทำนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเอ่อไม่มีเวลาค่ะนะยานีต้องทำงานด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อยานีทำงานพาร์ทไทม์นะคะ อาทิตย์ละสามวัน แต่ก็ยุ่งค่ะนะ <laughs> ยุ่งยิ่งตอนนี้มีน้องแฟรงค์มาอยู่ด้วยก็ยิ่งยุ่งค่ะนะ ก็เลยเอ่อยานีจะลงคลิปทุกๆสองสามวันนะคะนะ ก็เท่าที่เอ่อยานีจะทำได้ค่ะนะตอนนี้ แต่ยานีคิดว่ายานีจะ เอ่อเลิกทำงานอีกไม่นานนะคะนะ อาจจะทำจนถึงปีหน้าค่ะ คือจริงๆแล้วยานีกับสามีมีบริษัทค่ะนะยานีเอ่อแต่ยานีชอบทำงานค่ะนะยานีก็เลยเอ่อทำงานพาร์ทไทม์ค่ะนะ ก็ตอนนี้บริษัทก็ดีขึ้นค่ะนะมีรายได้ดีขึ้นยานีก็เลยเอ่อ ทำงานพาร์ทไทม์แต่เมื่อก่อนหลายปีผ่านมายานีก็ทำงานเอ่อเต็มเวลานะคะทำงานหนักมากเลยค่ะนะ แต่เมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมายานีก็ทำเอ่องานพาร์ทไทม์ค่ะทำงานไม่เต็มเวลาค่ะนะ ก็ได้พักผ่อนอยู่บ้านทำสวนค่ะนะ ก็เนี่ยค่ะนะ ถ้าเกิดว่ายานีมีเวลานะคะ ยานีก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ทุกๆคนดูทุกวันทุกวันนะคะ ก็หวังว่ายานีจะเกษียณเร็วๆนี้นะคะ ก็ ยานีกำลังคิดอยู่ค่ะนะ ก็ไม่อยากจะหยุดงานไปเลยค่ะนะ เพราะว่าถ้าหยุดงานก็ คือถ้าเกิดว่าอยู่บ้านทุกวันทุกวัน ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรทำในช่วงหน้าหนาวยานีก็จะเบื่อค่ะนะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนยานีปลูกผักได้ค่ะนะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวก็ไปไหนก็ไม่ไม่ได้นะคะ อากาศไม่ดีทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะนะ อยู่แต่ในบ้านมันน่าเบื่อค่ะเนาะ ก็เลยเนี่ยค่ะนะ ยานีก็ เลยทำงานไปเรื่อยๆเนาะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ยานีก็ ดูค่ะ น้องแฟรงค์ โอ้ย นี่ค่ะทำพังหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวยานีก็จะ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะเอ่อ สำหรับ คนที่เข้ามาดูคลิปเนาะก็ ยานีหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะเอ่อในทุกๆคลิปที่ยานีทำเนาะ ดูค่ะ พังหมดเลยน้องแฟรงค์ <laughs> มันฮักอะค่ะนะ มันฮักตรงโคนค่ะ เนี่ยค่ะนะ ยานีก็ก็จะท่อนขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวยานีจะเอาไปใส่แจกันไว้ค่ะเนาะ อืม ไม่เป็นไรค่ะ ปีหน้าเขางอกขึ้นมาอีกเนาะ No, stay there. What you got? Mummy pot. And you destroy it. You broke it. <laughs> Go on then. Go play. Go play. Let let mommy talk to everyone. <laughs> ก็โอเคค่ะนะ ก็ได้ดอกไม้ช่อหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> ดอกบลูเบลเนาะ ก็โอเคค่ะ ยานีก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่มาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยานีตลอดมานะคะ วันนี้ยานีก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะสำหรับ หนึ่งพัน subscribe ค่ะ ก็ติดตามยานีต่อไปนะคะ วันนี้ยานีขอลาไปก่อนค่ะนะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูไหม ถ้าชอบคลิปนี้ของยานีนะคะ ก็กดติดตามให้ยานีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยานีค่ะนะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ อืม สวยเนาะ Frankie ก็นี่ค่ะนะทุกคนอดอกบลูเบลที่ยานีเก็บมาได้เมื่อกี้เนาะ ก็ได้ช่อใหญ่เลยค่ะนะจากที่น้องแฟรงค์เข้าไปนอนเกลือกกลิ้งจนแบบบลูเบลของยานีหักหมดเลยนะคะ ก็ไม่หมดค่ะนะ เนี่ยค่ะนี่ก็อันนี้ก็เป็นที่ลอมหักนะคะ ก็ยานีก็เลยเก็บมาไปใส่กระถางค่ะนะ ก็ยานีจะมามอบให้ทุกคนค่ะนะสำหรับหนึ่งพัน subscribe ค่ะนะ นี่ค่ะ ยานีดอกบลูเบลค่ะ <laughs> แล้วก็คำขอบคุณนะคะ